เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Paper Doll 2 นะครับ ซึ่งผมจำได้ว่าภาคแรกผมได้เล่นไปเมื่อประมาณ ปีที่แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ซึ่งทันทีที่เกมนี้ออกมาก็ ทำให้ผม มีความรู้สึกว่า ดูตัวอย่างในเกมแล้วภาพมันสวยขึ้นดีขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะเล่นเกมนี้เลยนะครับผม เอาแหละเลือกระดับความยาก โอเค ผมเคยเล่นภาคแรกอะมันเป็นคอนเซปต์เกมแนวปริศนานะ เกมแนว horror เดี๋ยวผมขอเอาแบบง่ายๆแล้วกันนะ ขอแบบ สบายๆหน่อยแล้วกัน โอเค อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ โจมตีที่จุดอ่อนของศัตรู มาแล้วมาแล้ว ต่อจากภาคแรกเลยนี่หว่า เอานี่ตัวละครเราเนี่ยเพิ่งเห็นหน้าตาเป็นครั้งแรกนะเนี่ย ที่เล่นภาคแรกมาเราไม่เคยเห็นเลยนะว่าตัวละครเราหน้าตาเป็นยังไง อ๋อ อย่างนี้นี่เอง หนีขึ้นมาที่ชั้น2ได้แล้วครับ แล้วก็มีมีดอาวุธประจำตัวครับ โอเคครับ ขึ้นมาแล้วครับชั้นบน แต่ว่าประตูเปิดไม่ได้ ชิบหายแล้ว โอ้โห ตรงนี้โลงศพเพียบเลย โอ้ ต้องมองดูเข้าไปข้างในด้วย จะมีอะไรผิดสังเกตไหม กระดาษ คำใบ้หรืออะไรสักอย่าง เราเก็บไว้ก่อนนะครับ ส่วนที่1ครับ เราได้ส่วนที่1แล้ว คำใบ้ส่วนที่1นะ มาดูอันที่2กัน อันนี้อยู่ตรงเสื้อครับ คำใบ้ส่วนที่3มันมีกี่ส่วนเนี่ย ตรงนี้ไม่มีครับ ตรงนี้ผีออกจากโลงไปแล้ว <laughs> เจอแล้วครับ คำใบ้ แล้วยังไงต่อเอ่ย เดี๋ยวดูให้ครบก่อนนะ ไม่มีโผล่มาตุ้งแช่นะครับ กลัวนะ ตรงนี้ไม่มีอะไร โอเคครับ เดี๋ยวดูอีกทีดิ มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีนะครับผม โอ้โห จะลุกออกมาจากโรงไหมเนี่ย เปิดเก๊ก่อน เราได้ไม้ขีดไฟครับผม จุดเลยครับ เดี๋ยวก่อนนะ เอาชิ้นส่วนไปต่อก่อน โอเคครับ ที่นี่มันมืดเราจุดไฟดีกว่าครับ จุดเทียน ไฟแช็กก็จุด ไม่ใช่ไฟแช็ก ไม้ขีด เราก็จุดเลยครับผม อันนี้มีเอกสาร เดี๋ยวขออ่านหน่อยนะ ใจความว่า ตอนนี้มาดามกำลังตกอยู่ในอันตราย มีเพียงคุณเท่านั้นที่จะสามารถช่วยเธอได้ในตอนนี้ แล้วก็ คาบสีแดง คุณต้องนำคาบสีแดงไปส่งที่ห้องปัก นี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นอย่าทำพลาดแล้วก็อย่าให้ใครล่วงรู้เรื่องนี้ และฉันยังรู้อีกด้วยว่าแต่ละที่มันมีกับดัก ถูกติดตั้งไว้อยู่ จำเอาไว้ว่า การที่คุณจะผ่านประตู แรกที่ชั้น2ได้นั้น คุณต้องรอให้ระฆังดังตอนตีสอง หลังจากนั้น ให้ดูในรายละเอียดของ กระดาษจะบอกใบ้ถึง เส้นทางที่คุณจะไปยังประตูต่างๆ แล้วคุณก็จะปลอดภัยด้วยเช่นกัน อันนี้เหมือนเป็นคำใบ้ที่เขาบอกนะ คือเกมนี้มันเป็นเกมปริศนาไง ซึ่งผมไม่ค่อยถนัดนะ อาจจะหัวช้าหน่อย ตรงนี้เราสำรวจหมดแล้วนะ แต่ลองไปดูข้างล่างกันดีกว่า เอาชิ้นส่วนมาต่อกันแล้วมันก็ไม่ครบนะ มันน่าจะเหลือประมาณ3ชิ้นน่ะ กระดาษที่หายไปนะครับผม เดี๋ยวไปดูข้างล่างกัน ภาคแรกขึ้นมาชั้น2 นี่เราก็ต้องลงไปข้างล่างแล้วเหรอเนี่ย เพิ่งหนีผีมานะเนี่ย ตู้นี้เปิดได้ไหม โอเคครับ เปิดไม่ได้ ตรงนี้มีนาฬิกาอยู่ หรือว่าในนี้มีอะไร เข็มนาฬิกาครับผม เรือนนี้ไม่มีเข็ม เข็มสั้นเข็มยาวไม่มี โอเคครับ อันนี้มีเข็มสั้นเข็มยาว แต่ว่า มัน ใกล้จะตีสองแล้วนะ อ๋อโอเคครับ เราต้องทำให้นาฬิกานี้มัน ขึ้นเวลาตีสองเราถึงจะ เปิดประตูไปได้ ตามคำใบ้นะ โอเคครับเราให้เข็มวินาทีอยู่ที่ประมาณ เลข9แล้วกันเราจะได้วิ่งขึ้นไปทัน ใช่ไหมใช่ไหม วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว โอเคครับ ปริศนาแรก ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก ถึงยังถึงยัง เฮ้ยโอเคเข้าได้แล้วครับ อ้าว เปิดแล้ว เปิดแล้วกลับไปไม่ได้แล้วครับ คราวนี้ งานงอก ไปไหนต่อ สิ เสียงอะไรเสียงอะไร ไม่รู้ว่าจะเจอผีเลยไหม นี่มันก็เหมือนกับเป็นห้องเดิมนี่หว่า เออว่ะมันเหมือนเป็นห้องเดิมเลยว่ะ เราก็ดูเคลียร์หมดแล้วนะ แต่ผมงงมากเลย ผมยังเก็บอะไรไม่ครบหรือเปล่านะ นี่ก็ไม่มีอะไรนี่หน่อย มีหรือเปล่า เฮ้ย ขอนึกว่าเปิดได้ตกใจ ตกใจหมดเลยครับ ตรงนี้เราใส่เข็มนาฬิกาไม่ได้แล้วนะ ผีพวกนี้จะลุกมาจากโลงไหม ผมกลัวเนี่ยแต่ผมจุดไม้ขีดแล้วนะ ศพแรก ตรงนี้ที่รู้ชัดมี2ศพนะ มองงี้ผมว่ากลัวเหมือนกันนะ นี่ให้เราทำอะไรต่อไปเนี่ย เปิดประตูได้ไหม เปิดได้ไหม เฮ้ย เปิดได้ ตกใจหมดเลย โอเคครับ ไปวิ่งไป โอ้ กลับมาห้องเดิมป่ะ ย้อนกลับไปได้ไหม ผมงงมากเลยเนี่ย ผมกลับมาห้องเดิมอีกแล้ว ผมต้องอ่านจดหมาย จดหมายได้บอกอะไรบ้างเนี่ย คราบสีแดงเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้ผมงงมากเลย อยู่ๆผมก็กลับมาห้องเดิมเนี่ย ไม่ทันไรก็โดนปริศนาเล่นงานแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวผมก็ จะกลับไปประตูเหมือนเดิมนะ จากคำใบ้ก็คือให้สังเกตประตูที่มีคราบสีแดงนะ ใช่หรือเปล่านะ ผมว่าน่าจะใช่นะครับ นี่ไงประตูที่มีคราบสีแดง ยังไงเอ่ย นี่น่าจะกลับไปห้องเดิมหรือเปล่า ไม่ใช่ โอเค เดี๋ยวไปที่ เอ้า กลับมาห้องเดิมซะงั้น เอาใหม่ครับ เอาใหม่ เอาใหม่ เหมือนห้องมันเปลี่ยนนะเมื่อกี้ นี่ไงประตูที่มีคราบสีแดง เข้าไปแล้วปุ๊บ ก็ย้อนกลับมาใช่ไหม เฮ้ย บรรยากาศมันเปลี่ยนไปว่ะ ใช่หรือเปล่า ใช่ไหม เอ้า ไม่ใช่ กลับมาที่เดิม งงมาก งงกับคำใบ้นี้ เอาใหม่นะ เอาใหม่ เนี่ย เปลี่ยนละ ยังไงเอ่ย นี่ถ้าเปิดออกไปมันจะเป็นห้องเดิมแน่เลย ลองกลับไป เปิดประตูนี้ดู เป็นไง มีอะไรเปลี่ยนไหม ไอ้ยะ งงว่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ คนเล่นก็งงครับ มันมีอะไรให้สังเกตมากกว่านี้ไหม ให้วิ่งให้เร็วที่สุดหรือเปล่า ก็ไม่ได้ ผมยังไม่ค่อยเข้าใจคำใบ้ในเกมนี้มันเท่าไหร่นะ แต่จะพยายามทำความเข้าใจดูแล้วกัน อันนี้ใช่ไหม เสร็จปุ๊บ ตรงที่มีคราบสีแดง ใช่หรือเปล่า ก็มีอยู่ประตูเดียว เอ้า โอเคครับ ประตูที่มีคราบสีแดง ถ้าวิ่งตรงไปเราก็จะกลับมาที่เดิมใช่ไหม ใช่ เอาละ เดี๋ยวผมจะลองวิ่งวนประตูสีแดงดูนะครับ อาจจะ เป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้ผมผ่านหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะครับ เหมือนกับว่าเราโผล่มาอีกที่หนึ่งละ ใช่ไหม ไม่ใช่ โอ้ กลับมาที่เดิมอีก เอาใหม่ครับ เอาใหม่ เดี๋ยวผมจะลองเปิดประตูวนประตูสีแดงดูนะ อาจจะ เจอทางออกก็ได้ โอเคครับ เปิดไปเรื่อยๆ ไม่ได้ว่ะ เมื่อกี้เกือบได้แล้วนะ โอเคครับ วนกลับ จากนั้นออกหรือเปล่า น่าจะออกนะ ไม่ได้ ไม่ได้ งงมาก โอเคจากนั้นวนกลับ จากนั้นก็วนกลับ แล้วก็ตรงไปใช่ไหม โอเคครับ ได้แล้วได้แล้ว ข้างหน้านี้แน่เลย อ้าว ไม่ใช่ เปิด แล้วก็เปิดอีกบานหนึ่ง กลับมาที่เดิมอีกแล้ว เอาใหม่ครับ เอาใหม่ เอาใหม่ มาถึงก็เจอปริศนาที่ผมไม่เข้าใจนะ เมื่อกี้มันอาจจะง่ายก็ได้ แต่ผมเพียงแค่ไม่เข้าใจมันเท่าไหร่ ไป ใช่บานนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ ตรงนี้มีแจกัน แจกันแล้วมีอะไรให้เราสังเกตไหม เอาใหม่ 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 ไม่ได้ว่ะ มันให้เราทำอะไรเกี่ยวกับประตูนะ ใช้ไอเทมเหรอ ก็ไม่ใช่ จุดไฟหรือเปล่า เดินตรงไปก็กลับมาที่เดิมแน่นอน โอเค เราจะย้อนไปย้อนมาอย่างเงี้ยแหละ จนกว่าเราจะเจอประตูแดงนะ เอาไม่ใช่ เอาใหม่ เอาใหม่ ย้อนรอบนึง แล้วก็ออกประตูนั้น แล้วก็ย้อนอีกเหรอ ย้อนก่อน จากนั้นก็เปิดประตูนี้ใช่ไหม ไม่ใช่วะ เอาใหม่เอาใหม่ โอ้นานมากต้องขออภัยนะคุณผู้ชม ปริศนานี้กินเวลา นานเหลือเกิน ย้อนไปใหม่ ใช่หรือเปล่า อ๋อได้แล้วครับ ประตูใหม่ ใช่ไหม ผมงงอ่ะตรงไปหรือย้อน ตรงไปใช่ไหม ไม่โอ้ไม่ได้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอพักไว้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ